คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับนอกกับ นะแอดจำนองพาม่วนนะครับเนาะวันนี้ก็ รู้สึกว่าอากาศร้อนมากนะครับเนาะ FC นะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 22 ตุลาคม 2567 นะครับ เนาะก็มีแนวทางนะครับเนาะมีแนวทางของ ลาวพัฒนานะครับเซียนลำปาวนะครับเนาะมาฝากนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ นะครับมาฝาก FC ทุกคนทุกท่านนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับงวดที่ผ่านมานะครับวันจันทร์นะครับเนาะผ่านจันทร์ที่ 21 ตุลา 2567 นะครับเนาะ นะครับเซียนลำปาวนะครับก็เข้าไปที่ 9889เด้อนะครับ FC นะครับ เข้าไปที่ 9889 นะครับเนาะนะครับใครโชคใครหมานกันบ้างเนาะนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะวันนี้นะครับทางแอดจำลองพามวลก็จะไปตามต่อนะครับไปตามต่อนะครับเพื่อ วันพรุ่งนี้นะครับวันพุธแล้วนะครับพี่น้องนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับวันพุธที่ 23 ตุลานะครับเนาะ ลาวพัฒนานะครับเนาะ2 ทุ่มครึ่งก็ออกอีกแล้วนะครับเนาะอาทิตย์ละ 3 ครั้งนะครับเนาะ จะมีจันทร์พุธศุกร์นะครับเนาะพรุ่งนี้ก็เป็นวันพุธนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปติดตามกันนะครับว่าเซียน ลำปาวจะให้ตัวไหนนะครับเนาะไปตามกันเลยนะครับ FC ครับผมนะครับสวัสดีครับ FC นะครับเรามาตามกันต่อเหมือนเดิมนะครับมาตามกันต่อเหมือนเดิมนะครับสำหรับ นะครับลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนานะครับ ของเซียนลำปาวนะครับวันนี้นะครับเนาะ ของเซียนลำปาวหลังจากที่งวดวันจันทร์นะครับวันที่ 21 ผ่านมาก็เข้าไปที่ 8998เด้อนะครับ FC นะครับวันนี้เราก็มาตามกันต่อนะครับเนาะไปตามกันต่อกับเซียน ลำปาวนะครับเนาะวันที่ 23 ตุลานะครับวันพรุ่งนี้เนาะวันนี้ก็ลงไว้ให้วัน อังคารนะครับอังคารที่ 22 นะครับ วันที่ 23 ก็ปล่อยให้วันนี้เลยนะครับเนาะพรุ่งนี้เป็นวันที่ 23 วันพุธนะครับเนาะ วันนี้ก็มีโอกาสตามเซียนลำปาวมาให้แล้วนะครับ FC ทุกคนทุกท่านก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะ น่าสูตรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะเซียนลำปาววันนี้ก็ ให้เด่นนะครับ 5 กับ 4 นะครับให้เด่นไป 5 กับ 4 นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับไปดูกันไปติดตามกันว่าวันนี้เซียนนะครับ5 กับ 4 นะครับจับคู่ได้ตัวไหนกันบ้างนะครับเนาะจับคู่ได้ตัวไหนกันบ้างนะครับเนาะ นะครับก็จะมีตัวไหนกันบ้างนะครับมาดูกันเลยนะครับ FC นะก็จะมี 57 นะครับ 58 58 59 50 15นะครับ FC นะครับเนาะ สลับของเซียนลำปาววันนี้นะครับเนาะ ก็มี07นะครับ48 49 40แล้วก็14ครับเนาะ นะครับก็ให้ใช้วิจารณญาณเด้อนะครับ FC นะครับ นะงวดที่แล้วเข้างวดนี้มันอาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับเนาะไม่มีใครรู้ได้นะครับเด้อ นะครับก็ ใช้วิจารณญาณนะครับเนาะ062539นะครับ7669นี่คือเบอร์แอดเดอร์นะครับเนาะนะครับสำหรับท่านใดนะครับเนาะมีแนวทางดีๆนะครับที่จะเอามาฝาก FC ก็ นะครับนี่ครับโทรได้เลยนะครับโทรมาหาแอดนะครับเนาะ นะเพื่อจะเอามาลงช่องนะครับเอาไปให้เพื่อนๆนะครับ FC ทุกคนได้รับชมรับฟังได้ดูกัน นะครับเพื่อเอาไปซื้อนะครับสลากของกินแบ่งรัฐบาลนะครับหรือว่ารัฐบาลไทยรัฐบาลลาว นะครับหรือว่าเป็นฮานอยอะไรก็ดีนะครับเนาะ นะที่มีแนวทางดีๆจะเอาไปฝากนะครับเพื่อนๆ FC ก็ติดต่อสอบถามได้062539นะครับ7669นะครับมาดูกันว่า เพิ่นเน้นให้ตัวใดกันบ้างนะครับเนาะ58 57นะครับ07 49 40นะครับ40 15นะครับเนาะ15นะครับก็ให้เป็น แนวทางนะครับเนาะวันลาวพัฒนาเซียนลำปาวนะครับ2 23 ตุลา67เด่น5กับ4นะครับจับคู่ให้มี57 58 59 50 15 07 48 49 40แล้วก็14นะครับ นะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับตัวนี้คือ เดี๋ยวก็ ไฮไลท์ไว้หน่อยนะครับเนาะ นะไฮไลท์นะครับ นะเพื่อความสวยงาม <laughs> นะครับ ก็สามารถออกได้หมดนะครับ FC นะครับสามารถออกได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัววงกลมหรือไม่ได้วงกลมนะครับเนาะ นะก็ มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะเข้าได้เบิดนะครับลาวพัฒนา เซียนลำปาวนะครับ23 ตุลา67เด่น5กับ4จับคู่ให้เป็น57 58 59 50แล้วก็15 07 48 49 40แล้วก็14นะครับ นะสำหรับ FC ท่านใดนะครับที่ นะติดตามนะครับทางเซียนลำปาวนะครับเนาะ ก็ จัดไปนะครับเนาะนี่คือตัวของเซียนชอบนะครับนี่ นะเซียนชอบมี57 07 58 49 40 15นะครับ นะมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์หมดทุกตัวนะครับเนาะอันนี้ตัวที่ชอบนะครับนี่ตัวที่เซียนชอบนะครับก็วงกลมไว้ให้ นะครับมันอาจจะออก59 50 48 14อย่าง4ก็ได้นะครับเนาะ นะก็ใช้ วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับเนาะชอบก็กดติดตามไว้นะครับเนาะชอบ ก็กดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนนะครับเนาะเพื่อไม่ได้พลาดนะครับนะเก็บ สิบคลิปดีๆและเด่นๆที่จะมาปล่อยให้กับ FC นะครับเนาะ เราลงให้ทุกงวดนะครับลงให้ทุกงวดนะครับไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์พุธศุกร์นะครับเนาะ สลับเซียนนะครับเนาะนะของแอดก็มีไม่เยอะนะครับเนาะก็มีแค่ไม่กี่ท่านนะครับเพราะว่าเป็น ช่องใหม่นะครับช่องใหม่นะครับเนาะได้จากอนุเคราะห์มาจากทั้งเซียนอุดรแน่เซียนลำปาวแน่นะครับแล้วก็คนบ้านนอกนะครับ คนโคราชนะครับแล้วก็เซียนกทมอย่างนี้นะครับเนาะนะก็ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับเนาะสำหรับช่องใหม่นะครับเนาะแนวทางของรัฐบาลไทยก็มีของเซียนลุนนะครับเนาะรัฐบาลลาวก็มีเซียนลุนแล้วก็ แม่บัวนะครับคนฟันแม่นนะครับเนาะนะครับวันที่2นี้ก็รู้สึกว่าจะมีการบวงสรวงนะครับเนาะบวงสรวงใหญ่เปิดโชคเปิดลาภนะครับเนาะเปิดดวงนะครับเนาะนะครับทางบ้านทางจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะทางอำเภอน้ำโสมนะครับ ก็ใครอยู่ทางใกล้ๆก็ไปให้กับไปนะครับเปิดโชคเปิดลาภกันนะครับในวันที่2นะครับเนาะ วันนี้เราก็มาดูแนวทางของเราก่อนนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเนาะ สองทุ่มครึ่งนะครับของเซียนลำปาวนะครับนี่ครับเซียนลำปาวนะครับเนาะ23 ตุลา67ให้เด่น5กับ4นะครับเนาะจับคู่ก็มี57นะครับ07 58 48 59 49แล้วก็50 40แล้วก็15แล้วก็14นะครับเนาะ นะชอบก็จัดไปนะครับเนาะชอบก็จัดไปนะครับเนาะนี่ตัวที่ไฮไลท์ไว้นี่คือตัวที่เซียนลำปาวนะครับเพิ่นชอบเด้อนี่นะครับที่มีอยู่4 5มี6คู่นะครับที่เซียนเพิ่นชอบนะครับเนาะเพิ่นวงกลมไว้ให้นะครับเนาะที่วงกลมไว้ให้นะครับเนาะ วันนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านมีโชคมีชัยกันนะครับ สองทุ่มครึ่งวันพรุ่งนี้เนาะ ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับผม